สบายดีสวัสดีทุกคนบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศที่รับชมถึงบัวจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่อง YouTube BouaNee Channel เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บัวก็อยากมาเบิ่งเกี่ยวกับถนนประเทศไทยแถวชนบทนะทุกคน อาเซียนเมื่อเห็นถนนประเทศไทยถึงกับตะลึงมาดูกันว่าจะตะลึงจริงไหมซึ่งบัวก็ทำงานในไทยก็จริงพ่อแม่พี่น้องบัวก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวจังหวัดแถวไทยเท่าไหร่เนาะทุกคนบัวก็อยากรู้เหมือนกันนั่นเอง ว่ามันจะอลังการงานสร้างขนาดใดนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ในเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปบัว และถ้าอยาก support บัวก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สบัวนำนั่นเองจ้าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ่อแม่พี่น้องเนาะไปทุกคนเฮากะไปเบิ่งกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะว่า จะตะลึงเหมือน ประเทศต่างๆ เห็นถนนประเทศไทยนะทุกคนว่าจะตะลึงขนาดใดนั่นเองจ้า
จากการจัดอันดับถนนที่ลาดยางที่ครอบคลุมมากที่สุดในโลกในปี 2022 โดยประเทศไทยมีถนนที่ลาดยาง ยาว 304,275 กิโลเมตร หรือคิดเป็น
ว้าว
98.5% เป็นอันดับที่ 20 ของโลก และเป็นอันดับที่ 2 ของอาเซียน
โอ้โห ยาวมาก
แต่ถ้าหากวัดที่จำนวนกิโลเมตร ประเทศไทยมีความยาวของถนนลาดยางยาวเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
โอ้โหอันดับ20
อันดับที่ 17 ของโลก และอันดับที่ 5 ของเอเชีย รองจากจีน อินเดีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้เท่านั้น
ว้าว
โดยทางเพจอาเซียนสกายไลน์ได้โพสต์ภาพถนนเส้นต่างๆ ในต่างจังหวัดของประเทศไทย ซึ่งเป็นภาพจากกรมทางหลวงชนบทและกรมทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
โอ้
โดยครอบคลุมทั่วทุกภาคของประเทศไทย ทั้งทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ มีทั้งถนนที่ติดทะเลในจังหวัดทางภาคใต้
ว้าว
ถนนที่อยู่กลางทุ่งนาในภาคกลางและภาคอีสาน
มีทุกภาคจริงๆทุกคน
แม้แต่บนเขาบนดอยในภาคเหนือ ก็ยังมีภาพของถนนที่สวยงามให้ได้รับชม มีชาวอาเซียนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย แอดมินได้รวบรวมคอมเมนต์จากหลากหลายโพสต์ เราไปดูกันว่าชาวอาเซียนมีความคิดเห็นยังไง
ว้าว
กับถนนในชนบทหรือต่างจังหวัดของไทยกันบ้าง
สุดยอดทุกคน
คอมเมนต์แรกได้บอกไว้ว่า
สร้างถนน
ถนนต่างจังหวัดในไทยมีทั้งกลางทุ่งนา
ประเทศไทย โอ้โห
ในป่า ในเขา ก็มีถนนลาดยางเข้าถึง ถนนในทุ่งนาของประเทศไทยนั้นสวยจัง คอมเมนต์ต่อมา ที่ดินส่วนใหญ่ของไทยเป็นที่ราบจึงสร้างถนนได้ง่าย
โอ้โหสวยจริงด้วยพี่น้อง
คอมเมนต์ต่อมา นานมาแล้ว พม่าเคยเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า และมีอารยธรรมมากที่สุดในอาเซียน ในช่วงศตวรรษที่ 10 และต้นศตวรรษที่ 20 เนื่องจากการตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ตอนนี้ประเทศของฉันตามหลังประเทศไทยอยู่ 100 ปี คอมเมนต์ต่อมา เหตุใดจังหวัดที่ไม่ใช่นครหลวงถึงมีถนนและมีอำนาจเหมือนต่างประเทศเลย
อืม
กรมทางหลวงของประเทศไทยดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมา ถนนในชนบทของประเทศไทยกำลังเปลี่ยนเป็นทางคู่
จริงทุกคนสุดยอด
เนื่องจากเป็นการอัปเกรดความจุของถนน
ประเทศไทย
เพื่อสร้างถนนที่ดีมากขึ้น ลดระยะเวลาในการเดินทาง ลองนึกภาพว่า ถนนในชนบทของอินโดนีเซีย
โอ้โห
โดยเฉพาะบริเวณเกาะสุมาตราและเกาะบอร์เนียว
เส้นทางโค้งในถนนประเทศไทย
ควรได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย
สุดยอด
คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยกำลังตามทันเวียดนาม พยายามให้ดีที่สุด เติบโตไปด้วยกัน
ว้าว
คอมเมนต์ต่อมา ผมต้องบอกว่าถนนเมืองไทยดีที่สุด ผมเดินทางจากหาดใหญ่ไปเชียงใหม่หลายครั้ง ถึงจะไม่มีมอเตอร์เวย์ที่เหมาะสม แต่คุณภาพของถนนนั้นยอดเยี่ยม ขอยกย่องสภาพถนน สนุกกับการขับรถในประเทศไทยจริงๆ ผมรักปั๊มน้ำมัน มันฝรั่งและอเมซอน
จริงทุกคน
ด้วยรักจากมาเลเซีย
สุดยอดถนนประเทศไทย
และมีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า เห็นด้วยอย่างยิ่ง และอีกอย่างที่ฉันสังเกตเห็นคือห้องน้ำที่ไทยสะอาดมาก
อืมจากมาเลเซีย
สะอาดที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย ฉันมีความสุขในการเดินทางไปพร้อมกับน้องชาย
จริงทุกคนห้องน้ำมีทุกที่ด้วย
คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนาม
ที่ประเทศไทย
ได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว การเกษตรของไทยพัฒนามาก แต่ฉันไม่ค่อยได้เห็นชนบทของคุณ คุณช่วยโพสต์ภาพชนบทหน่อยได้ไหม ว่ามันเหมือนกับเวียดนามของเราหรือไม่ และมีคนไทยมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า โพสต์ที่คุณเห็นอยู่ นี่คือชนบทของไทย ชนบทของประเทศของเราได้รับการพัฒนาเช่นกัน
โอ้โห นี่มันถนนหรืออะไรเนี่ยทำไมแบบมันสุดยอดมากเลยทุกคน
โพสต์นี้คือต่างจังหวัดในชนบท ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นแค่จังหวัดเล็กๆด้วยซ้ำ ถนนที่เดินทางไปยังฟาร์มก็ยังเป็นซีเมนต์เลย
มันโค้ง
หาถนนที่สภาพไม่ดีนั้นยากมาก คอมเมนต์ต่อมา ถนน6เลนในชนบทหรอ
อือหือ
สิ่งนี้แทบเป็นไปไม่ได้ในมาเลเซีย
นี่ถนนประเทศไทยเหรอเนี่ยสุดยอดยาวเหยียด
และมีคนมาเลเซียมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า
ว้าว
ใช่ เรายังคงต้องพัฒนาในอนาคตสำหรับมาเลเซียของเรา
โอ้โห
เราต้องร่วมมือกัน
สุดยอด
คอมเมนต์ต่อมา ผมประทับใจประเทศไทยมาก พวกเขายังมีมอเตอร์เวย์ฟรีหลายสาย ซึ่งแตกต่างจากอินโดนีเซีย มอเตอร์เวย์ทั้งหมดที่นี่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง คอมเมนต์ต่อมา ถนนที่ไทยดีมาก ถนนเหมือนใหม่ แม้จะผ่านการใช้งานมามากกว่า 20 ปี สิงคโปร์ก็มีถนนที่ดีเหมือนกันแต่สั้นเกินไปเพราะมีพื้นที่ที่ดูแลง่าย
โอ้โหมีดอกไม้ด้วยนึกว่า อยู่ต่างประเทศไหมพี่น้อง
แต่ที่ไทยมีถนนที่ยาวที่สุด แต่ก็ยังบำรุงรักษาได้ดี คอมเมนต์ต่อมา ถนนในอินโดนีเซียนั้นแย่มาก ทั้งทางด่วนและทางลาดยาง
ว้าว
ยังไม่เรียบเลย และยังขับช้าอีกด้วย บางที ถ้าจัดอันดับถนนที่เก็บค่าผ่านทางยาวที่สุดเราอาจจะได้
โอ้โห แม่พี่น้องเส้นทางตามภูเขา
ต่อมาได้บอกไว้ว่า
ที่ไทยก็ทำได้ยังไงอะแบบสุดยอดมากเลย
ฟิลิปปินส์ยังคงสร้างถนนที่ลาดยางแล้ว ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก และข้อแก้ตัวของพวกเขาคือ ต้องการทำให้ถนนเหล่านี้อยู่ในสภาพที่สุดยอดเสมอ
โอ้โหนี่ในน้ำเหรอเนี่ย
ใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน เพื่อที่จะซ่อมแซมมัน
ในน้ำก็มีถนนในไทยอะบัวไม่รู้อะทุกคน
คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทย โครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมดีมาก มันน่าทึ่ง ประเทศไทยใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีก็มีสิ่งสวยงามได้ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชาได้บอกไว้ว่า
อืม
ขอชื่นชมการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศเพื่อนบ้านเสมอ แม้แต่ประเทศของฉันจะก้าวถอยหลังก็ตาม
จริง
ขอให้ประสบแต่ความสุข คอมเมนต์ต่อมา ถ้าอยากทำถนนแบบนี้ที่มาเลเซีย แค่เตรียมโครงการยังไม่ได้เริ่มทำโปรเจกต์ก็ใช้เวลาเป็นปีแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยเป็นเจ้าของแบรนด์รถยนต์อันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในเวียดนาม ราคารถยนต์นั้นมีราคาสูงมาก เพื่อจำกัดภาระของโครงสร้างพื้นฐาน เราจึงใช้มอเตอร์ไซค์เป็นส่วนใหญ่ คอมเมนต์ต่อมา
อื ม
ดีกว่าทางยกระดับในมาเลเซีย การยอมรับปัญหาของเราไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นจุดแข็ง นั่นเป็นเหตุผลที่เราล้าหลังเพื่อนบ้านของเรา คอมเมนต์ต่อมาจากชาวอินโดนีเซียได้บอกไว้ว่า ประเทศไทยควรก้าวหน้าทัดเทียมกับญี่ปุ่น อเมริกา และเกาหลี เพราะประเทศนี้ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมา
จากชาวอินโดนีเซียพี่น้อง
ประเทศไทยมีถนนที่ดี ฉันเคยขับรถในเมืองไทย
ว้าว
ฉันเคยขับรถในถนนของภาคใต้ เส้นทางภูเก็ตกระบี่ ฉันมาจากออนแทรีโอ แคนาดา คอมเมนต์ต่อมา
จริงทุกคน ถนนที่ดีมาก
ถนนในประเทศไทยดีกว่ามาเลเซียมากหากคุณเคยขับไปที่นั่น
โอ้
พวกเราชาวมาเลเซียรู้ว่า
สวยมาก ถนน
สองรัฐในมาเลเซียที่ถนนยังไม่ลาดยางเลย คอมเมนต์ต่อมา ฉันไปอรัญประเทศเมื่อปีที่แล้ว สิ่งที่ฉันพูดได้คือ ถนนของประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมตลอดทาง ตั้งแต่หาดใหญ่ถึงกรุงเทพ ทุกทางราบรื่นและผู้คนก็เป็นมิตร จะง่ายในการสื่อสารหรือถามสิ่งต่างๆ หากคุณมีพื้นฐานภาษาไทยเบื้องต้น
จริงทุกคนบัวก็เคยไปหาดใหญ่เหมือนกัน
คอมเมนต์ต่อมา เจ๋งมากประเทศไทยให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ถนนดีทั้งนั้นเลย
และไม่แปลกใจเลยที่พวกเขามาได้ไกลขนาดนี้
อื ถนน
ฉันสามารถจินตนาการถึงการวิ่งบนถนนในชนบท
สุดยอด เยี่ยมเลยทุกคน
ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้
มันแบบ อลังการอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่ดี
มันสะดวกสบาย
รักประเทศไทย คอมเมนต์
พ่อแม่พี่น้องเนาะ บัวก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ถนนแถวชนบทประเทศไทยที่แบบต่างจังหวัดต่างๆ แต่บัวก็เคยไปอยู่ แต่มันนานมากแล้วพี่น้องเนาะ ถนนแถวหาดใหญ่ บัวเคยไป แถวระยองประมาณเนี้ย บัวเคยไปอยู่ แต่มันโดนมากแล้วพี่น้อง บัวเคยไป แต่ ณ ปัจจุบันเนี้ยบัวยังไม่ได้เห็น ยังไม่เคยไปเนาะ มันก็ผ่านมาหลากหลายปี ซึ่งบัวมาเห็นอีกที โอ้โห ถนนประเทศไทยในแต่ต่างจังหวัด อลังการงานสร้างมากเลยทุกคน สุดยอดจริงๆ บัวชื่นชมมากนะทุกคนที่คนไทยเนาะ พัฒนาเนาะในการเส้นทางเดินทางต่างๆ ให้ดีขึ้น แล้วก็รวดเร็วมากพี่น้องเนาะ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 20 ปีเท่าไหร่อ่ะทุกคนเนาะ บัวแบบต่างจังหวัดอ่ะ มันเร็วมากเลยสำหรับบัวนะทุกคน มองว่ามันเร็วมาก ประเทศไทยที่พัฒนาทำเส้นทางนั่นเองพี่น้องเนาะ คลิปนี้บัวก็จะจบไปเพียงเท่านี้เนาะ ก็มาพูดเกี่ยวนี่แหละพี่น้องเนาะ ถนนนี่แหละ ซึ่งบัวเป็นสิ่งที่บัวอยากได้ อยากให้มันมีแถวบ้านบัวเหมือนกันพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ้านบัวยังแบบดินแดงกับทีนี้หัวดำหัวแดงกันเลยทุกคนเนาะ บัวก็อยากให้มีบ้างนะทุกคน ก็แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มาเที่ยวไทย เดินทางแถวไทย ชมถนนไทยไปก่อน <laughs> นั่นเองทุกคนเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า สบายดี สวัสดี